เพิ่นว่าเลี้ยงช้างเฒ่าขายงาได้กินข่าเลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยค่าบ่มีซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เอาซะเป็นหยังเอาผัวเฒ่ามาเลี้ยงแม่ได้ผัวแก่ข้างบ้านคนสิย้องว่าดีซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยสวัสดีทักทายยามค่ำคืนอีกแล้วครับท่านวันนี้ อากาศที่ มินบุรีร่มเกล้าลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็อากาศเย็นสบายลมโชยเลยทีเดียวเมื่อเช้ามีฝนตกก็เย็นมาก็หนาวนะครับเยี่ยมเลยทีเดียววันหนึ่งมีฤดูกาลสองฤดูกาลเลยนะครับผมก็มี หน้าฝนกับหน้าหนาว เยี่ยมเลยทีเดียวเป็น บรรยากาศที่เยี่ยมมากเลยช่วงเย็นก็ก่อกองไฟนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อคลายความหนาวนิดหน่อยนะครับย้อนรอยกลับไปเมื่อเหมือนสมัยเราอยู่บ้านนอกนะ วันนี้เราไปดักได้ท้าวพังคีมาหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนะ ท้าวพังคีนี่ก็คือเป็นกระรอกนะเพื่อนนะกระรอกดอกกระรอกกระรอกขาวนะกระรอกถ้าเป็นภาษาอีสานเฮาก็เป็นกระรอกดอนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ท้าวพังคีนี่เป็นชื่อของ เป็นลูกของพญานาคนะเพื่อนๆนะท้าวพังคี ท้าวพังคีนี่เป็นลูกของพญานาคที่อยู่ในเมืองบาดาลนะแอบแปลงกายขึ้นมา แอบแปลงกายขึ้นมาดู นางไอ่นะนางไอ่เป็นหญิงงามที่สวยงามเป็นลูกเจ้าเมืองของเจ้าเมืองหนึ่งนะ เป็นนิทานของ ผาแดงนางไอ่นะครับเพื่อนๆนะ ก็ ท้าวพังคีนี่ก็แปลงร่างขึ้นมาเป็นกระรอกขาวนะก็มาแอบดูนางไอ่เพราะว่าเยินโฉมของ นางไอ่นี่เป็นหญิงที่งดงามมากเสียเหลือเกินก็ใครลุ่มใครได้ยินชื่อว่านางไอ่ที่ไหนก็ ล่ำลือกันทุก หัวเมืองท้ายเมืองนะเพื่อนนะ ก็ ท้าวพังคีนี่ก็แปลงร่างขึ้นมาพอดีนางไอ่เห็นท้าวพังคีนะก็อยากจะได้มาเลี้ยงนะ ก็เลยสั่งนายพราน ให้ไล่จับ ท้าวพังคีเนี่ย นายพรานก็ นายพรานก็ไปไล่จับท้าวพังคี ไล่จับยังไงก็ไม่ได้จนเข้าป่าไปจนไปเจอต้นมะเดื่อนะ นายพรานก็เหนื่อยก็โมโหว่า ไม่จับแล้วจะใช้ธนูยิงเลย นายพรานก็เลยธนูยิงท้าวพังคีมัวแต่ลุ่มหลงกับลูกมะเดื่ออยู่นะก็เลยโดนนายพรานยิง โดนถูกธนูยิงตายที่ต้นมะเดื่อต้นนั้นนะเพื่อนนะ แล้วพอก่อนจะตายท้าวพังคีก็อธิษฐานว่าให้เนื้อตัวเองนี่ ให้ได้เป็นร้อยเกวียนอะเนื้อเนี่ยทำยังไงก็แจกชาวเมืองกินไปหมดถ้าใครได้กินเนื้อของท้าวพังคีแล้วคนนั้นก็จะถึง ก็จะจะไม่มีชีวิตรอดต่อไปอะไรประมาณนี้นะท้าวพังคีอธิษฐานไว้เพราะว่า พอนายพราน ได้กระรอกไปก็ ก็กลับไปหาหานาง นางไอ่นะว่า ได้จับท้าวพังคีได้แต่ว่าตายแล้วทีนี้ก็ นายพรานก็ เลยได้แบ่งเนื้อให้ชาวเมืองมากิน แบ่งยังไงก็ไม่หมดนะกระรอกตัวเดียวแบ่งกันทั้งเมืองเลยยังไงก็ไม่หมด พอ พอแบ่งกันกินทั้งเมืองแล้วก็ยังไม่หมดอยู่ก็เหลือแต่เมืองแม่ไม้ที่เขาไม่ให้กินนะ อยู่อยู่ในเกาะเมืองแม่ไม้เขาไม่ได้ไปแจกกินก็ไม่ได้กินเท้าก็ไม่ได้กินเนื้อท้าวพังคีก็ เลยทุกวันนี้ก็ยังมีดอนแม่ไม้อยู่ตรงหนองหานที่เมืองสกลนะเพื่อนนะ เป็นนิทานเล่าลือกันมา สมัยก่อนโบราณเขาก็จะประมาณนี้แหละ เขาเล่าลือกันมาว่า พอพอกินพอนายพรานแบ่งเนื้อแล้วแบ่งยังไงก็หมดกินกันทั้งเมืองเลยนะ ทีนี้ ก็กินกัน อย่างอร่อยอร่อยกินยังไงก็ไม่หมดเนื้อท้าวพังคีพอ พญานาค ที่เป็นพ่อของท้าวพังคีได้ข่าวก็ จะมาพัง ว่ามนุษย์ได้ฆ่าลูกตัวเองไงก็เลย จะทำศึก ระหว่างมนุษย์กับ พญานาคก็จะสู้กันที่นี้ มนุษย์ก็สู้พญานาคไม่ได้อยู่แล้วแหละพญานาคขึ้นมาก็มาพังบ้านพังเมืองตายกันหมดเลยเมืองเมืองนั้นน่ะ รวมทั้ง ผาแดงผาแดงเนี่ยไม่ได้กินนะผาแดงเป็นพระเอกนะในในนิทานเรื่องนี้ <laughs> นางไอ่ก็กินเนื้อท้าวพังคีด้วยก็ตายไปด้วยกัน ตายทั้งเมืองอ่ะเหลือท้าวพังคีคนเดียวที่ไม่ตายเพราะว่าท้าวพังคีอยู่อีกเมืองหนึ่งนะ นิทานเรื่องนี้มันยาวมากเลยนะแล้วก็ ถ้าเราพูดก็คงจะไม่จบหรอก <laughs> และหลายคนก็คงจะงงว่าท้าวพังคีมันมาจากไหนนะอ๋อมันมาจากนิทานเรื่องนี้แหละผาแดงนางไอ่นะครับเพื่อนๆนะก็ <laughs> ถ้าใคร อยากจะดูเรื่องเต็มอะไรก็ search ดูที่ YouTube หรืออะไรก็ได้นะเพื่อนนะมันจะมีให้ดูว่านางไอ่เป็นยังไงผาแดงเป็นยังไงและท้าวพังคีเป็นยังไงนะครับ ก็รู้สึกว่าคลิปจะยาวเกินไปแล้วสำหรับวันนี้ก็ทักทายเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะครับเย็นนี้ขอให้ทุกคนมีกำลังแรงใจสู้ต่อไป ก่อนอื่นนั้นผมหนุ่มอุบลคนอ่างทองก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดียามเย็นอีกแล้วครับท่าน